โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ map ดาบพิฆาตอสูรนะฮะ โอ้ตอนนี้ก็เราจะไปปราบอากาซะ คาสาบมานะฮะ เพราะว่าเพื่อเราจะได้ดาบตัวละครดีๆบ้างเนาะ มา โอ้โห มีคนกะจะปราบอากาซะ <laughs> ปราบตัวนี้กันก่อน โอ้ตอนนี้ผมทำเวลาได้ดีมากฮะ โอ้มันจะตายแล้วฮะ ตายไปสี่ห้าแม่งเลือดมันแค่200เองนะ รอแม่งตายอ่ะ เฮ้ยมันใช้ดาบเซนิไซ ผมยอมไม่ได้นะ ผมยอมไม่ได้นะ ถ้าใครใช้ดาบเซนิไซแทนผมอะ เขียนลูก นี่ครับ ผมจะฟันตรงนี้ แม่งเขา จะเอาอากาซ่า ยากุซ่านะฮะ โอ้โหช่วยกันตีช่วยกันตี ตอนนี้ช่วยกันตี ผมก็จะไปตี โอเค ผมชนะอากาศะได้แล้วสองรอบ ผมชนะอากาศะได้แล้ว แปลว่าผมต้องชนะมุซันได้เว้ย มุซันเลือด30ไว้นะ จริง มุซันเลือด30มา โหเลือดมุซันนี่คือเลือด8,000คือเราสามารถทำตังค์ได้สบายๆแต่ มุซันอะ เฮ้ยดาบอะไรวะ ใส่เพี้ยอะไรกูไม่รู้อะ เออแหลกแหลกหนึ่งทีแหลกโชว์แหลกโชว์ เออ มันมีดาบของหลายตัวนะ โอเคทุกคน คือมันมีดาบของโซโลด้วยนะ เออหรือเปล่าวะ มันมีเปล่าวะ เชลเลส ดาบอิโนสุโกะ ดาบเวเกอร์ คิริโตะ รอบที่แล้วไม่มีคิริโตะนะฮะ เออ รอบที่แล้วไม่มี ตัวละครจาก Sword Art Online นะฮะ ไม่มีเนาะไม่มีเนาะ คือผมนี่คือไม่ได้เข้าแบบนี้นานมากคลินนะฮะ โอ้โห ดาบมิโนสุเกะมารัวๆฮะ ดาบมิโนสุเกะมารัวๆ ตอนนี้ดาบมิโนสุเกะมารัวๆแบบไม่หยุดยั้ง ดาบทันจิโร่ฮะ โอ้ยเดี๋ยว ดาบใครเจ๋งสุดวะ ดาบทันจิเมล ดาบทันจิโร่นี่คือ แบบคือดาวน้อยสุดนะ ดูได้เลยว่าสอง ดาบของบุรุตะเนี่ย จะเยอะจะดาวเยอะสุดเพราะว่ามันเป็นตัวที่ออกไงมัคคลิน ตายนะฮะตอนนี้โอเค วันนี้เรามาทำอะไรดีเอ่ย โอ้โหเยอะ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  อากาซ่า อายากุซังตายซะ บอกเลยแกรัวๆ คือตอนนี้คือช่วยกันตีเว้ย โอ้โหช่วยกันตีช่วยกันตีกันหลายคนเลยเหลือเกิน คือแบบสามารถแย่งกันล้านเลยนะเนี่ยโอ้โห อันนี้คือแย่งกันฆ่าเลยว่ะทุกคน โหพันกว่ามา โอ้จะตีกันต่ออ่ะ มา1 3 รุม 1ไม่ถือว่าโกง เพราะแม่งเลือดแม่งจะ8,000เยอะจัดอะ คืออากาศายแค่2,000นะ แค่2,000ก็หมดห่วงแล้วครับ โอ้ย ฟันตรงนี้มา ตายตายตรงเนี้ยตรงเนี้ยตายอากาซ่ายากุซ่า มันตายแล้วมันตายแล้วโอ้โหพอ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  สู้ยากเกินฮะโอ้โหมีตังค์ เชี่ยเกิน What the fucking ส่วน คือถ้าเดือนหน้าเนี่ยมีตัวละครคือถ้า ที่ผมไม่ได้คือผมไม่ใช่ว่าจะเข้ามาตรวจนะ ผมไม่ใช่ว่าเข้ามาตรวจว่ามันมีอะไรใหม่ๆบ้างไง คือจะเล่นถ้าจะเล่น Roblox อ่ะคือผมก็จะไม่สนใจเรื่องพวกนี้เลย ถ้าดาบของ เคียวจูโร่ ของเคียวจูโร่ออกเนี่ย ถือว่าคาถานี้ศักดิ์สิทธิ์นะฮะเนี่ย จะเป็นสาธุ ไม่ศักดิ์สิทธิ์ฮะ คาถานี้แม่งมันเคยศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหรอวะ ถามจริง ถามจริงไอ้คาถาโง่ๆนี่แม่งมันเคยศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหรอวะพี่ ใช่คาถาหานี่มันเคยศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหรอ กดรัวๆฮะกดรัวๆ เนาะเซริสึ อิโนสุเกะฮะโอ้โหย โอ้โหย โอ้โหยเราจะได้ไหมได้อิโนสุเกะฮะมา ไหนขอดูหน่อยว่าตัวละครไหน ตัวเนี้ย ดาวตันละตัวเนี้ยคือตัวเนี้ยดาวตันละ ตัวเนี้ยก็ดาวตันตัวเนี้ยดาวตัน คือมันเริ่มดาวตันกันทางนั้นแล้วอะ คือใครขึ้นมาได้คือพระเจ้านะครับ พระเจ้าแห่งความจริงต้องโง่เง่า มาหลำมาเหลือ มากึกมากัก มากักมา ลาเมนม คือเหมือนจะเป็นพระเจ้าเท่านั้นนะครับเพื่อคุ้ม คือขึ้นไปเก็บตังค์ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบาย บาย บาย ไปเก็บ